ความซื่อสัตย์ที่แท้จริงจำเป็นต่อความรอดของเรา ประธานบริคัมยังกล่าวว่า หากเรายอมรับความรอดในลักษณะที่ถูกมอบแก่เรา เราต้องซื่อสัตย์ในความคิดทุกอย่าง ในการไตร่ตรอง ในการใช้ดุลยพินิจของเรา ในกลุ่มเพื่อนๆส่วนตัวเรา ในข้อตกลงต่างๆของเรา ในการประกาศของเรา และในการกระทำทุกอย่าง ความไม่ซื่อสัตย์มาในหลายรูปแบบ การพูดปดคือการจงใจหลอกลวงผู้อื่น การเป็นพยานเท็จเป็นรูปแบบหนึ่งของการพูดปด พระเจ้าประทานพระบัญญัติข้อนี้ให้ลูกหลานอิสราเอล อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน ในหนังสืออพยพบทที่ 20 ข้อที่ 16 พระเยซูทรงสอนเรื่องนี้เช่นกันเมื่อพระองค์ประทับบนแผ่นดินโลก มีการพูดปดอีกหลายรูปแบบ เมื่อเราพูดไม่จริง เรามีความผิดฐานพูดปด เราเจตนาหลอกลวงผู้อื่นด้วยจากท่าทางหรือสีหน้า การไม่พูดอะไร หรือการพูดความจริงเพียงบางส่วน เมื่อใดก็ตามที่เราใช้วิธีการบางอย่างชักนำผู้อื่นให้เชื่อในบางสิ่งที่ไม่จริง เรากำลังไม่ซื่อสัตย์ พระเจ้าไม่พอพระทัยในความไม่ซื่อสัตย์เช่นนั้น และเราจะต้องรับผิดชอบการโป้ปดมดเท็จของเรา ซาตานอยากให้เราเชื่อว่าการพูดปดไม่เป็นไร เขากล่าวว่าจงพูดปดเล็กน้อย ไม่มีอันตรายในการนี้ ในหนังสือ2นีไฟบทที่ 28 ข้อที่ 8 ซาตานส่งเสริมเราให้แก้ตัวเมื่อเราพูดปด คนซื่อสัตย์จะตระหนักถึงการล่อลวงของซาตาน และจะพูดความจริงทั้งหมด แม้จะต้องเสียผลประโยชน์ก็ตาม พระเยซูทรงสอนว่า อย่าลักทรัพย์ การขโมยคือการนำสิ่งของที่ไม่ใช่ของเรามาเป็นของตนเอง เมื่อเราเอาสิ่งที่เป็นของผู้อื่น หรือของร้านค้า หรือของชุมชนไปโดยไม่ได้รับอนุญาต เรากำลังลักขโมย การเอาสินค้าหรือของใช้ไปจากนายจ้าง คือการลักขโมย การทำสำเนาเพลง ภาพยนตร์ รูปภาพ หรืองานเขียนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ คือความไม่ซื่อสัตย์ และเป็นรูปแบบหนึ่งของการขโมย การรับเงินทอนหรือสินค้าเกินจากที่ควรได้คือความไม่ซื่อสัตย์ การรับมามากกว่าส่วนแบ่งของเรา คือการลักขโมย เราคดโกงเมื่อเราให้น้อยกว่าที่เราเป็นหนี้ หรือเมื่อเราได้สิ่งที่ไม่ควรได้ ลูกจ้างบางคนโกงนายจ้างโดยทำงานไม่เต็มเวลา แต่รับเงินเต็มจำนวน นายจ้างบางคนโกงค่าแรงลูกจ้าง ไม่ให้ความเป็นธรรมกับลูกจ้าง พวกเขาจ่ายน้อยกว่าที่ลูกจ้างสมควรได้ ซาตานกล่าวว่า จงเอาเปรียบผู้อื่น เพราะคำพูดของเขา จงขุดหลุมดักเพื่อนบ้านท่าน การเอาเปรียบผู้อื่นเป็นรูปแบบหนึ่งของความไม่ซื่อสัตย์ การให้บริการหรือสินค้าด้อยคุณภาพคือการคดโกง ผู้คนมีข้อแก้ตัวมากมายให้ความไม่ซื่อสัตย์ คนพูดปดเพื่อปกป้องตนเอง และเพื่อให้คนอื่นคิดดีกับตนเอง บางคนแก้ตัวให้กับการลักขโมย โดยคิดว่าพวกเขาสมควรได้สิ่งนั้น ตั้งใจจะคืนให้ในภายหลัง หรือจำเป็นต้องใช้มากกว่าเจ้าของ บางคนคดโกงเพื่อให้ได้คะแนนดีขึ้นที่โรงเรียน หรือเพราะใครๆก็ทำกัน หรือเพื่อแก้แค้น ข้อแก้ตัวเหล่านี้และอีกหลายข้อล้วนอ้างขึ้นเพื่อเป็นเหตุผลของความไม่ซื่อสัตย์ สำหรับพระเจ้าแล้วไม่มีเหตุผลข้อใดฟังขึ้น เมื่อเราแก้ตัว เราโกงตนเอง และพระวิญญาณของพระผู้เป็นเจ้าจะเลิกสถิตกับเรา เราจะเป็นคนไม่ชอบธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราซื่อสัตย์อย่างแท้จริง เราจะไม่ทุจริต เราจะซื่อตรงต่อความไว้วางใจ หน้าที่ ข้อตกลง หรือพันธสัญญาทั้งหมด แม้จะต้องเสียเงิน เสียเพื่อน หากทำได้ดังนี้ เราจะเผชิญหน้ากับพระผู้เป็นเจ้า ตัวเราได้อย่างภาคภูมิใจ